ล่าสุดนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับผมมาเรามา unbox นะครับผมซองสุ่มนะคลิปแรกก็เป็นกล่องสุ่มการ์ดนะครับผม นี่นะครับโอเคครับผมมีสองซองนะซองละนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะ นี่นะครับผมข้อมูลก็เป็นของ Topps ประเทศ ยู เค นะครับผม ข้อมูลนะครับผมในนี่นะครับผมเขียนว่า over สองร้อยสิบ การ์ดนะครับ to collection นะครับมีสองร้อยสิบการ์ดนะครับในในเซ็ตนะ ห้าการ์ด per pack นะครับผม per packet ก็คือ ห้าการ์ดต่อหนึ่งซองนะครับผม นี่นะครับผมมี special นะครับผมการ์ด in pack นะครับผม Star Wars The Last Jedi Foil นะครับผมการ์ด หนึ่งต่อสองซองนะครับ rate ที่ออกนะครับ Jedi Foil การ์ดหนึ่งต่อสี่ซองนะครับผม Gold card คือการ์ดทองหนึ่งต่อหกซองแล้วก็ Limited Edition card to replace นะครับ Regular card หนึ่งต่อสามสิบซองนะครับผมเป็นการ์ดไม่รู้การ์ดอะไรนะการ์ดชิ้นส่วนเสื้อหรือการ์ดลายเซ็นหรือ ไม่รู้การ์ดอะไรนะหนึ่ง เปอร์เซ็นต์นะหนึ่งต่อสามสิบ สามสิบซองนะต้องเบอร์สามสิบซองต่อต่อได้นะครับผมเออมีการ์ดฟอยล์ด้วยนะประมาณนี้นะครับผมโอเคมาเรามาเปิดการ์ดกันนะผมรูปร่างหน้าตาซองก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะผม Journey to Star Wars The Last Jedi นะผม Star Wars Trading Card Disney Top นะผมมา ซองแรกนะผม โอ้แกะยากเหมือนกันนะ มาครับผมแพ็คแรกจะให้น้องฟาเดลเป็นคนลุ้นนะครับผมเอาน้องฟาเดลดึงออกมาเลยครับผม
ไปปัด
อ่า น้องฟาเดล ดึงออกมาเลยครับ อ่านี่เอาเอามาลุ้นตรงนี้เลย เอาเอามาลุ้นให้ให้กล้องดูครับผมใบแรกก็เป็น นี่นะครับผมได้แล้วนะครับผมซ้ำนะครับผม ใบที่สองนะครับผมก็เป็น โอ้เป็นยานเจไดนะครับผม ใบที่สามนะครับเป็น นี่นะครับผมเจไดสู้กับ ดาร์ธเวเดอร์หรือเปล่าเฮนโนบินะครับผม ใบที่สี่นะครับผม เป็นโอ้เป็นตัวนี้นะครับหุ่นยนต์ ใบสุดท้ายนะครับผมเป็นโอ้การ์ด rare นะครับผมโอ้โห เป็นการ์ดอะไรนะการ์ดทองนะครับผม ได้การ์ดฟอยล์มาแล้วนะครับโอ้โหนะครับผมนี่นี่คือข้อดีนะครับผมของการเปิดเป็นซองนะถึงมันจะแพงกว่าเป็นการ์ดสุ่มนะแต่เรามีโอกาสได้การ์ดฟอยล์ด้วยนะครับน้องฟาเดลได้การ์ดฟอยล์ไปแล้วนะครับผมอีเย่หนึ่งใบนะครับผมโอ้โหสวยงามมาก ไม่รู้เป็นการ์ดระดับไหนนะ เออเขาเขียนว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นการ์ดการ์ดฟอยล์ ฟอยล์แบบไหนนะ โอเคนะผมสวยงามมากโอ้โห ผมซองต่อไปนะครับผมเป็นของผมบ้างนะครับผม ซองต่อไปนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเราเราจะเก็บซองเอาไว้ด้วย ผมใบแรกก็เป็นโอ้โหยังไม่มีนะครับผม นี่ใบแรกนะครับผม ใบที่สองนะครับ เป็น ครับใบที่สามนะครับผม ใบที่สี่นะครับ มีแล้วนะครับผม โอ้โห มีฟอยล์ด้วยนะครับผมใบที่สี่นะครับผมมีแล้ว บี วี แปดนะครับใบสุดท้ายนะครับผม เป็นชุบโอ้โหเป็นฟอยล์ด้วยนะครับผมโอ้โห ได้ฟอยล์มาสองใบเลยนะครับผมโอ้ ฟอยล์ออก ไฟออกดีมากนะครับผม เออไฟออกจะได้เลยนะครับผม สองซองนะครับสิบใบนะครับผมได้ฟอยล์มาสองใบนะครับผมนี่เป็นของน้องฟาเดียวนะครับผม นี่นะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับอันนี้เป็นเป็นกุยกุยกอนจินอะไรไม่รู้นะ เป็นฝ่ายพระเอกนะครับผม ตัวที่สองนะครับเป็น เป็นขี้อาดีมุนดิอะไรไม่รู้นะนี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหนะครับผมสิบใบนะครับผม สิบใบนะครับผมสองแพ็คนะครับผมก็ได้การ์ดการ์ด base มา แปดใบนะครับแล้วก็การ์ดฟอยล์นะครับผม ได้ซองละหนึ่งใบนะครับผมโอเคนะครับเออดวงดีมากนะครับผมนี่คือข้อดีของการเปิดเป็นแพ็คนะแต่มันจะได้ปริมาณการ์ดที่น้อยกว่านะไอ้ที่เราซื้อสั่งเป็นการ์ดสุ่มมานะเป็นการ์ด base ล้วนนะแต่มันจะได้การ์ดเยอะกว่านะแล้วแต่นะครับใครอยากสะสมแบบไหนนะ โอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในที่ตัวยูทูบมาด้วยครับผมมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ วิ่งวับเลยนะผมนี่ เดือดลัดเจได